มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าว
เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทบ่ทันได้ดำเนินการมิจฉาชีพก็เฮ็ดแอปพลิเคชันออกมาตั๋วพี่น้องประชาชนแล้วครับ พี่น้องอยู่กับอ้ายแคนบอกข่าวครับ หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนะครับได้รับความไว้วางใจจากสภาโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย และก็มีพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาครับ นโยบายหนึ่งที่พี่น้องประชาชนถามมาหลายในระยะนี้ก็คือเรื่องของการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทว่ารัฐบาลเพิ่นสิแจกมื้อใด ตอนนี้เฮาได้นายกแล้ว แต่ว่าคณะรัฐมนตรีเฮาบ่ทันได้ครับ ดังนั้นนโยบายใดๆของรัฐบาลชุดนี้บ่สามารถดำเนินการได้ในเวลานี้ครับ แต่ว่ามิจฉาชีพเอาก่อนละครับ บอกว่าสิแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนแล้วครับ โดยการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปหาพี่น้องประชาชนและก็ให้กดลิงก์เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า รับสิทธิเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท พี่น้องถ้ามี เอส เอ็ม เอส มาแบบนี้พี่น้องอย่ากดครับ เพราะว่าหยังการที่สิดำเนินนโยบายต่างๆของรัฐบาลได้นั้น มันมีขั้นตอนมันมีกระบวนการอยู่เด้ครับพี่น้องเฮาได้นายกแล้วแต่ว่าคณะรัฐมนตรีกำลังสรรหารายชื่ออยู่ครับ ถ้าได้รายชื่อครบแล้วก็สิทูลเกล้าเพื่อให้ในหลวงเพิ่นได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีพอได้คณะรัฐมนตรีแล้วคณะรัฐมนตรีก็ต้องมีการไปแถลงการดำเนินนโยบายบริหารราชการแผ่นดินต่อสภาก่อนที่สิเฮ็ดงาน นโยบายใดที่เพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นก็ต้องเอาเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและก็ถ้าพลาดแล้วก็สิมีการเฮ็ดเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี และงบประมาณรายจ่ายประจำปีเฮ็ดแล้วก็บ่สามารถดำเนินการได้ทันทีร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็ต้องนำเข้าสู่สภาเพื่อพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งครับ ดังนั้นนโยบายใดสิเฮ็ดได้นี่มันมีขั้นมีตอนมีความละเอียดมีความซับซ้อน ต้องใส่ความรอบคอบหลายๆ เพราะว่าเงินแผ่นดินนี่มันเป็นเงินของเฮาสู่ผู้สู่คนบ่แม่นเงินของไผผู้ใดผู้หนึ่งครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าพี่น้องได้รับ เอส เอ็ม เอส ให้กรอกข้อมูลให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เพื่อรับเงินโครงการใดโครงการหนึ่งสิเป็นเงินเกษตรกรเงินอีหยังกระซังครับพี่น้องครับ สิ่งที่พี่น้องต้องเฮ็ดก็คืออยู่ซื่อๆครับบ่ต้องกดบ่ต้องให้ข้อมูล เพราะว่ามิจฉาชีพสิมาดูดเงินในบัญชีเฮากดเทื่อเดียวนี่พี่น้องอาจสิสูญเสียเงินที่พี่น้องหามาตลอดชีวิตก็ได้ครับมื้อนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ